สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
กลับมาสู่เพลงครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ โอเค ก็จะมีรูนะครับ เราห้ามเอามือแตะผมนะ ห้ามแบบเสยผม ห้ามทำอะไรเลย ยกเว้นพี่ตูนมาพี่ตูนชนะรอบที่แล้ว
โอ้
ได้แล้ว
ถ้าแตะจะโดนลูกโป่งที่มีแป้งข้างในอ่ะ
งั้นเตะก่อนได้เลยป่ะตอนนี้
ปั้งใส่หน้าวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่ากระต่ายตีนแตกนะครับ สองสามเล่น
Let's play
เราชนะเราชนะเราชนะแล้ว
ลูกโป่งผมอยู่ไหนวะ อันนี้ของผม
ไม่เหยียบแล้ว
อันนี้ของผมอ่ะ
อันนี้ของผม
ไม่ได้ไหนของผมอ่ะ
อันนี้ของใคร
ผมบอกว่าผมขอมัดกางเกงก่อน
อ้าว
เขาบอกว่า let's play แล้วไปเลย
เพแล้วไปเลย
คือยังไม่ได้เหยียบเลยอ่ะ เหยียบเลยแล้วกัน
ไปเลย
โอ้กระเด้งกระเด้ง
อ้าว
โอ้ยหูพี่ก็
นี่แหละ
วิน 1 พี่เบส2
เขาจับผมนะนี่ สอง
พี่ตูน3เยีย4ผม5ครับผมก็จะเรียงเป็น5 4 3 2 1
นี่ครูคณิตศาสตร์
โอเคเกมนี้ชื่อว่า Hop Ball นะครับ Let's play
เล่ เฮ้ย ทรยศเหรอ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ลื่นเลย ไม่เดี๋ยวตอนนี้ไม่เหยียบ
เรา เป็น4 กับ 5ไงเบส
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เราเป็น4 กับ 5
มองไม่เห็นลูกโป่งใครไอ้เหี้ยยาพี่ลูกพี่อยาก
เข้า
เหี้ย เฮ้ย
ชอบจริงเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยเท้าพญายม เฮ้ย
เฮ้ยเบสแตกแล้วอ่ะ
ออกแล้ว
เราเป็นแบบวงอะวงบีบวงอะวงบีบวงบีบวงบีบนะวงบีบนะ
ใช่
เฮ้
อะ
ไม่เหลี่ยมนะ
ไม่เหลี่ยม
ยืนได้ยืนไป ยืนได้ยืนไป
โอ้ยเหยียบ
โอ้ยเดี๋ยวกัน
เหยียบเหยียบเลยเหยียบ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 
เดี๋ยว
เกินวงไงน้อง
วงบีบ
กอดคอกันเลยมา
วงบีบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียวเท้า
เฮ้ย เล่นได้ยากเหรอ
ไอ้เหี้ยคือเหงื่อแตกแล้ว ไอ้เหี้ยเหงื่อแตกแล้วเอาสู้กันหน่อยวงบีบอยู่
ไม่ไหวเหนื่อยมาก
ไปไปไป step dance ทั้งคู่นะครับ step dance ทั้งคู่กำลัง สูสี
เขากำลัง moonwalk กันอยู่
ที่เห็นอยู่นี่คือ การเต้นนะครับไม่ใช่การแข่งขัน
สักทีฮะ สักทีเยี่ย
เลยไป จนกว่าจะมีใครแรงหมดเอาเหยียบเลยเหยียบดิ ลูกเยี่ย เจ๊ก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ
พี่ตูนได้
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะหนึ่งครับ
นี่เราแข่งกันเพื่อได้ที่หนึ่งเหรอ
ได้สาม
ได้หนึ่งเหรอสี่ครับ
ได้ห้าครับผม เอาคืนเอาคืน
เรียกว่าลัคกี้บอลนะครับ
งั้น เรื่องหมายเลขกันเลย
ออก เนี่ย
สามคน
เราออก
หนึ่ง
ยิงจุบ
เดี๋ยวหัวขาวนะ
เลขหนึ่งครับเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
แปดครับ
เบอร์5ครับ
เออ
สองครับ
เก้า
โอเคเฮ้ยทำไมแล้วเราก็เริ่มเจาะแต่คนที่เลือกคนแรกเลย ปิดไว้หนึ่ง
เตรียมตัว
ไอ้เหี้ย
โคตรโชคดีอ่ะ
ลัคกี้บอลจัด
อ๋อไม่น่าเปลี่ยนเลย
เบอร์หนึ่งก็โดนเลยอ่ะ
อุ้ยแป้งชัด
มันน้อยเกินไปอ่ะ
เยียเมื่อกี้เยียไม่ได้นะแป้งอ่ะ
แหม
จริงเหรอ
คนเสยก่อนผมอีกไม่
ก็ว่าอยู่
โอ้โหจับผมจับผม
เบอร์5
ไอ้นี่จับผม
นี่ไงจับเลย
ถือสิ
เจาะให้เยียก่อน ดู ไฮไลท์ว่ะ
แป๊บนึงจับก่อนเลยยังไงก็โดนอยู่แล้ว
ว้า ว้า ว้า
อ้าวเอามัน
นั่นแน่
เฮีย3 2 1
โอ้โหเหมือนมีอะไรเป็นก้อนๆเลย มีปะ
เอ็ม
ไม่มี
มีเอาแป้งมาเทไหมเนี่ย
ไฮไล
เดี๋ยวนะผมเห็นอะตอนคนอื่นโดนเจาะอะแป้งมันคุ้งเนี่ยอันนี้เจาะพวกแป้ง
ไม่
รู้สึกอย่างนี้เลย
ไม่วิ่งเอาลูกโป่งมาใกล้หัวมาก
อ๋อ
ดูมือเคยเปื้อนเลยเร็ว
แบมือดิ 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 ไม่ทัน
ไม่ต้องมาโอ้ไม่โดนหรอก
หลับตานะนี่หลับตาหลับตาหลับตาอย่างเงี้ย
พี่เจาะแล้วกัน
สงสาร
เป็นไงบ้าง
ลาลาลิซ่าบัว อย่าจับผมนะอย่าจับนะ อะไร ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
ไม่ของวินนิ่งในลูกโป่งมันมีจริงๆ
ไม่เยอะขนาดนี้ เยอะจริงเยอะจริง เกมเมื่อกี้ก้มหยิบเลยวะ
อะไรนะพี่เบสเลือกเบอร์ 9เบอร์ 9
เอาวางแผนวางแผน ไปทุกคนทุกคน เรา ดูส่งท้ายเหรอ
ส่งท้าย
คนสุดท้ายเหรอไม่กล้าลืมตาเลยกลัวไม่เข้าตา
คนที่โดนจริงๆมีผม มีวินนิ่ง ใช่พี่เบสไม่โดน
อ้าวเบอร์ 9อยู่นี่
ใช่ เมื่อกี้ให้ผิดอ่ะ เราเลข 6มาแน่
อันนี้ไม่มีไง
จออีกจออีก
พอละ
ก็ EP นี้ผมชนะนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้าเลยนะครับ
ขิง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม
กด subscribe ด้วยครับกดกระดิ่งด้วยครับ
เฮ้ย คอมเมนต์ด้วยครับ
กดจะนึกออก
เกมไหนสนุกก็ไปเล่นกันได้นะครับก็ระวังอันตรายด้วยนะครับผม
เราเจอกันครับ บ๊ายบาย
เอาไว้เล่นตอนกินนมครับผม